สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับแรกที่มีการปรับใหม่นะฮะก็คือได้ปรับเวลาของ buff ต่างๆสำหรับเข้า map Chaos Rift หรือว่า map ล่องลอยจาก สิบห้า นาทีเป็น สิบแปด นาทีแทนนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของการปรับสกิลอาชีพต่างๆในสัปดาห์นี้นะฮะก็ได้มีการปรับทั้งหมด สอง อาชีพนะฮะก็คืออาชีพใหม่อย่างโชยองนะฮะแล้วก็ฮาวายองนะครับ เราก็มาดูอาชีพโชรยองกันก่อนเลยนะครับสกิลที่ถูกปรับจะมีทั้งหมด ห้า สกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะ Flower Call สำหรับสกิลนี้ก็ได้เอา Effect Super Armor ด้านหลังออกแล้วนะครับแล้วก็ได้เพิ่มปุ่มเปิดและปิดสำหรับเลือกใช้ระหว่างการ์ดด้านหน้าแล้วก็ Super Armor นะครับกดเปิดก็จะเป็น Super Armor นะฮะแล้วก็กดปิดก็จะเป็นการ์ดด้านหน้านะครับ สกิลที่สองนะฮะ Moon Song สำหรับสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มความเร็วในการใช้สกิลเพิ่มขึ้นนะฮะแต่เท่าที่ดูก็ไม่ได้ไวกว่าเดิมสักเท่าไหร่เลยนะครับ สกิลที่สามนะฮะซาฮีแอดเวนนะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มความเร็วในการใช้สกิลเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ สกิลที่สี่นะฮะ Lily Flower นะฮะสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะโดยจะลบเอฟเฟกต์ buff เพิ่ม damage สกิล ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกนะครับ และสกิลที่ห้าสกิลสุดท้ายนะฮะ Flower Bite สกิลนี้ก็ได้ปรับลดจำนวนการใช้สกิลลงนะฮะจากสองครั้งเป็นหนึ่งครั้งนะครับ สรุปโดยรวมสำหรับการปรับสกิลของอาชีพโชรยองในสัปดาห์นี้ก็ถือว่า nerf ได้เลยนะครับสกิลหลักๆที่ใช้บ่อยๆอย่าง Flower Call นะฮะก็ได้ปรับให้เหลือแค่ติดสถานะหนึ่งอย่างเท่านั้นนะฮะแล้วก็สกิล Flower Bite ก็ได้ปรับลดการใช้งานเหลือหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ buff ติดตัวอย่าง Lily Flower นะฮะที่เมื่อติด buff แล้วจะได้ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ยังถูกเอาออกไปอีกนะครับส่วนสกิล Moon Song แล้วก็ซาฮีแอดเวนนะฮะที่ปรับเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นมานั้นแทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าสองสกิลนี้ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ อาชีพที่สองที่ถูกปรับสกิลก็คืออาชีพใหม่ล่าสุดอย่างฮวายองหรือว่าเมกุอเวกนะฮะ โดยสกิลที่ถูกปรับจะมีทั้งหมดเจ็ดสกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะเฟลยอนพุงนะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะเคลื่อนที่เมื่อใช้สกิลเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ช็อตเมื่อโจมตีครั้งแรกเปลี่ยนเป็นช็อตเมื่อโจมตีนะฮะ แล้วก็ได้ปรับเพิ่ม damage สกิลในส่วนของ พี วี และ พี วี พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สกิลที่สองนะฮะ Tearing Pound นะฮะ สกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ และยังปรับให้เมื่อใช้สกิลอื่นหลังจากใช้สกิลนี้รวดเร็วขึ้นอีกเช่นกันนะครับ สกิลที่สามนะฮะ Fire Shift สกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มจำนวนการใช้ขึ้นนะฮะ จากหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งนะครับ และเมื่อโจมตีเป้าหมายสำเร็จก็จะล้มลงนะครับ สกิลที่สี่นะฮะ Booming สกิลนี้ก็ถูกปรับเพิ่มระยะเคลื่อนที่เมื่อใช้สกิลขึ้นนะครับ สกิลที่ห้านะฮะ Feel Time Slap นะฮะ สกิลนี้ก็ได้เพิ่มปุ่มเปิดและปิดสำหรับการโจมตีเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ การโจมตีเพิ่มเติมจะทำได้เมื่อกดปุ่มค้างที่สกิลนะครับ แล้วก็จะเพิ่มระยะในการโจมตีให้ไกลขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็ระยะเวลาติดสถานะ Super Armor ระหว่างใช้สกิลก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สกิลที่หกนะฮะ Fox Solution นะฮะ สำหรับสกิลนี้ก็เหมือนกับสกิลก่อนหน้าเลยนะฮะ ก็คือได้เพิ่มปุ่มเปิดและปิดสำหรับการโจมตีเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ แล้วก็การโจมตีเพิ่มเติมทำได้เมื่อกดปุ่มค้างที่สกิลนะครับ สกิลที่เจ็ด สกิลสุดท้ายนะฮะ Fox Running สำหรับสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการเคลื่อนที่ขึ้นนะฮะ เมื่อใช้สกิลนะครับ อัปเดตต่อมานะฮะก็คือได้เพิ่มพื้นที่บาเลนเซียในดินแดนแห่งผู้กล้าแล้วนะฮะดินแดนแห่งผู้กล้าก็จะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการเก็บความรู้ monster ฮาดูมในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับ เราก็มาดูชุดแฟชั่นใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะฮะในสัปดาห์นี้ก็ได้เพิ่มชุดแฟชั่นเซตเวดิลดาเทนะฮะสำหรับอาชีพไททันเดสทรอยเยอร์นะครับแล้วก็ลาเวนแล้วก็ริปเปอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะฮะกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมรายวันนะฮะ Support for Repeat Go นะฮะโดยกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำนะฮะเช่นปลูกผักลงแปลงห้าครั้งนะครับใช้พลังงานหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็กำจัด monster หนึ่งหมื่น ตัวนะครับและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถกดรับรางวัลได้นะครับ กิจกรรมที่สองนะฮะก็จะเป็นกิจกรรม Exciting Black Spirit Race นะฮะโดยกิจกรรมนี้ก็จะมีในวันศุกร์ถึงวันจันทร์นะครับเริ่มเวลาสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ กิจกรรมที่สามนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมรายวันนะครับ Black Spirit Door Challenge Event นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆออนไลน์ในเกมให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถกดรับตุ๊กตาภูตดำได้นะครับกิจกรรมนี้ก็จะรีเซ็ตทุกวันเวลาสี่ทุ่มนะครับ กิจกรรมที่สี่นะฮะก็จะเป็นกิจกรรมรายวัน The Land of Morning Tale will be updated with additional boss นะฮะภารกิจของกิจกรรมนี้ก็คือให้เพื่อนๆลงบอสกวาดล้างให้ครบสิบรอบนะฮะก็จะสามารถกดรับกล่องสุ่ม Memory Imprint ได้นะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ อี พี drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเวลา สิบโมงเช้าและสี่โมงเย็นนะครับโดยสามารถกดรับได้ทางจดหมายนะฮะส่วนคูณเซิร์ฟก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับโดยจะคูณ อี พี drop สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของ patch วันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ